นี่ครับผม แล้วเราก็ได้เปลี่ยนอาชีพ Hunter เสร็จสมบูรณ์ โอเคครับผมก็สวัสดีครับพี่น้องชาว Ragnarok Lanverse นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง BANGNUTKUNG ขณะนี้นะครับผมตัวละครของเรา มี base level 50 -50 นะครับผม พร้อมสำหรับการเปลี่ยนคลาส2อาชีพ เป็นอาชีพ Hunter แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนอาชีพเลยดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่เมืองกิฟเฟนนะครับผม วิธีการ เปลี่ยนนะครับผมให้เราไปที่เมืองคูเกลนะครับผมจะอยู่ แบบขวาบนสุดเลยครับผมที่เปลี่ยนอาชีพ Hunter ของ Ragnarok เวอร์ชันคลาส3นั่นเอง ใน Ragnarok Lanverse เช่นเดียวกันครับ เอาละสมมติเรา save ไว้ที่กิฟเฟนนะครับผมให้ warp ไปที่ เรือเหาะมันจะมี2เมืองนะผมบอกไว้ก่อนมันจะมีที่เมืองอีสูนะครับผมเมืองนักดาบ อีกเมืองนึงให้ไปที่จูโน่ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราไปขึ้นที่อีสูเนี่ย เราก็ต้องไปต่อ เรือเหาะที่จูโน่เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือเหาะที่จูโน่กันเลยนะครับผม นี่ครับผมให้ warp ไปที่เมืองอเดบาลานะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่าเมืองนากานั่นเอง เดินขึ้นมาเลยครับ นะครับคุยคาฟ้า ก็กดซื้อ teleport key นะครับผม นี่ถ้าเราอยู่นากาแล้วนะครับผม เราจะสามารถ warp ไปได้ทั้งจูโน่และอีซูเลยนะครับผม แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วครับ ไปจูโน่แล้วครับปุ๊บ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองจูโน่แล้วนะครับผม สำหรับเรือเหาะของแบบจูโน่อยู่ทางนี้นะครับผม นี่ฮะซ้ายมือเดี๋ยวเราดูตามแบบไปเลย ข้อสำคัญของการเปลี่ยนคลาส2นะครับผมไม่มีอะไรมากครับ ต้องอัพ skill point กับ status ให้หมดก่อนนะครับผมจะไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนคลาส2ได้นะครับ นี่ครับผมหน้าตาทางขึ้นเรือเหาะเมืองจูโน่นะครับผม นี่จูโน่ Airport Link ไม่มีลิงก์นะ โอเคครับ แล้วก็คุยกับ Airport Staff ขึ้น Airship เสร็จแล้วก็ให้คุยกับ NPC เจ้าหน้าที่บนเครื่องอีกครั้งนึงครับผม แล้วกด Yes ครับ แล้วตัวละครเราก็ต้องอัพออกมาตรงทางขึ้นเรือเหาะนะครับผม นี่ครับ ขึ้นตามเส้นทางไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นให้เรา warp เข้าไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่บน เรือเหาะแล้วนะครับผม สังเกต ชื่อเมืองด้านบนให้ดีนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอินบาวนะครับผม เป็นเมืองของอาชีพปืนนะครับ หรือว่า Gunslinger นั่นเอง แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของเราครับ เมื่อเครื่องลงแล้วก็จะมี warp โผล่มานะครับ ให้เราลงเครื่อง แต่อันนี้ไม่ใช่ ที่เราจะไปนะครับผม ให้รอก่อนนะครับ สำหรับ status ขั้นแรกแนะนำให้แล้วแต่คนเล่นนะครับผม แต่สำหรับผมเล่น สายนก แต่พอเราแปะชิป Hunter แล้วเนี่ยเราจะลง luck ให้หมดเลย เพราะตอนนี้ AGI เราน่าจะพอละกับ dex Hunter มันสามารถ เล่นออกไปได้ถึง2สายนะ ถ้าจำไม่ผิด มันจะมีฮันนก ที่ว่าเน้นเดี่ยว โจมตีแรงอย่างเดียวเลย ก็จะมีฮันแท็บ สายวางกับดัก อันนี้จะเน้นค่าอินเป็นหลักนะครับผม เพิ่มความรุนแรงทางเวทมนต์นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองจูโน่นะครับผม นี่ครับ สังเกตมุมขวาล่างนะครับผม มันจะมีขึ้นอยู่ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้เรือเหาะก็อยู่ที่เมืองจูโน่นะครับผม ให้รอไปก่อนครับ เพราะเป้าหมายของเราคือฮูเกิล นี่ครับ ขึ้นมาแล้วฮูเกิลเป้าหมายของเรา The airship is level the ground. Out the next destination in is Google. นี่ครับผมตอนนี้ก็เตรียมตัวครับ เตรียมตัวลงจากเรือเหาะ เปลี่ยนที่ Hunter สำหรับใครที่เคยเล่นแล้วคลาส3มาก่อนเขาจะรู้ดีครับว่า เปลี่ยนอาชีพ Hunter ยังไง ตอนนี้ ระบบผมบอกว่าตอนนี้เราใกล้จะถึงเมืองฮูเกิลแล้วให้เตรียมตัวลงนะครับผมและถึงแล้วครับผม โอเคเมื่อถึงแล้วให้วับเดินวับออกมาเลย ทางบันได พอลงจากเรือเสร็จตรงขึ้นไปเลยครับ นี่ครับถ้าเราไม่รู้เดินตามเพื่อนนะครับผม Hunter ทั้งนั้นแน่นอนครับ หมู่บ้านเรานี่ไปคุยกับ NPC ตัวนี้ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษผมไม่แน่ใจนะ ข้อกำหนดการเปลี่ยนอาชีพคือ คุณจะเป็นอาชีพ Archer ประการที่2ต้องมี job อย่างน้อย40ประการที่3คุณต้องมีคะแนน เกียร์ 10,000 คะแนน คะแนนเกียร์ 10,000 คะแนนแต่ถ้าเรามี job 50ใช้คะแนนเกียร์แค่ 5,000 แต่ว่านั้นก็คือ ค่าพลังความสามารถของเรานะครับผม โอเค ครับตอนนี้แล้วก็เราได้ข้อสรุปแล้วนะครับผมว่า คะแนนเครื่องสงสัยเอามาจากไหนนะครับผม สำหรับคนที่จะเลเวล50นะครับผม ให้หาอาวุธ ที่มีเลเวล3ขึ้นไปนะครับผมสำหรับ Archer ก็คือกัมพูนั่นเอง เพราะว่าอาวุธเลเวล3ปกติเนี่ยมันจะได้ gear point 5,000 พอดีเป๊ะ ไม่ต้องตีบวกแต่อย่างใดครับผมแล้วก็มาคุย NPC ทีหนึ่ง แต่ก็ใส่ไม่ได้เอ๊ยยังไงเนาะ นี่ครับผมแล้วเราก็ได้เปลี่ยนอาชีพ Hunter เสร็จสมบูรณ์พร้อมกับ Hunter Bow เย่ยินดีด้วยครับผม